จงส่งผลดลบันดาล ให้ญาติโยมนั้นประสบกับความสุขความเจริญ นึกสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมมโนหมายมุ่งมั่นปรารถนา ขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อำนาจบารมีธรรม คุณงามความดีบารมีหลวงพ่อจ้อยจงช่วยปกปักรักษา อภิบาลรักษาโยมเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์ตัวนอกหมดเคราะห์ตัวใน ให้มีแต่ความร่ำรวยเป็นเศรษฐีเรื่อยไปให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคและหมดภัยให้หมดหนี้เป็นเศรษฐีรวยเร็วทันใจ อายุวันโน สุขังพลัง
เรียนเชิญถวายเครื่องไทยธรรมแล้วก็ปัจจัยครับ พ่อแม่ญาติพระใหม่ก็ เรียนเชิญนะครับถวายเครื่องไทยธรรม